ต่ออยู่กับพี่บุรินทร์นะครับผม
สวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงผู้ชายคนทั่วไปส่วนใหญ่ก็มักชอบในเรื่องของการแต่งรถใช่ไหมครับการแต่งรถมันคู่กับสังคมของเราและผู้ชายยังไงบ้างครับพี่บุรินทร์
ครับ จริงๆ
อืม
ผมทำเป็นอาชีพเลยนะฮะผมขายรถนะฮะแล้วก็แต่งรถก็เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบตั้งแต่เด็กนะฮะคุณพ่อผมก็เป็นคนที่ริเริ่มการแต่งรถที่มากับการขาย
ครับ อืม <chuckles> ครับ อืม ครับ
คือซื้อรถมาปุ๊บแต่งให้เลย เป็นคนแรกในประเทศไทย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
เรื่องการแต่งรถมันอยู่ในหัวใจของเราอยู่ในเลือดเราอยู่แล้ว
อื มอืม
นะฮะก็คิดว่า ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เข้าคู่กับผู้ชายทุกๆคน
ครับ
คือคนผู้ชายที่ชอบขับรถ ผู้ชายที่ชอบมีรถที่มันไม่เหมือนใคร ก็จะหาอุปกรณ์นู่นอุปกรณ์นี่มาแต่งรถทำให้ตัวเองมันมีความ unique
อา
แล้วก็ เขาเรียกว่าบ่งบอกความเป็นตัวเองให้ชัดเจนขึ้น
ครับส่วนตัวพี่บุรินทร์เองได้มีโอกาสได้ออกแบบไปบ้างแล้วหรือยังครับ
เพิ่งทำไปสองตัวแล้วนะฮะผมทำGR2
ครับผม
ก็คือผมเอา
อา
Toyota Yaris นะฮะ แล้วก็ Toyota Vios
ครับ ครับผม
ออกมาทำเป็นlimited edition ของบริษัท Toyota มหานครเราเอง
อะฮะ
นะฮะ แล้วก็เอามาทำเกี่ยวกับพวก kit ทั้งหมดรอบๆคันนะฮะ ผมทำภายในด้วยผมทำเรื่องเบาะ
อืมอืม
ผมเปลี่ยนเบาะจากเบาะธรรมดาให้เป็นเบาะหนังเกรด AA
<chuckles>
นะฮะ
ครับ
ก็ถือว่า สนุกสนานกับการทำฮะ เพราะว่าจริงๆแล้ว สำหรับตัวเองรถตัวเองเนี่ยตอนปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แต่ง เพราะว่าผมมีครอบครัวแล้ว
ครับ อ๋อ
ก็จะให้รถที่มันมีอยากให้รถที่มันมีดูภูมิฐานขึ้นหน่อย
ครับ
นะฮะแต่ก็คันต่อไปที่กำลังจะซื้อเนี่ยก็คิดว่าจะเอาไปแต่ง
อืมถ้าพูดถึงงาน
ซะหน่อย
Auto Salon ที่มีที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นงานจัดแต่งรถโดยเฉพาะแต่ทีนี้จะยกมาที่เมืองไทยพี่บุรินทร์เองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ รู้สึกตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าแอบเห็นตรงนี้มาแล้วฮะนี่ฮะ
อา นี่
Bangkok International Auto Salon 2012 นะฮะ
ครับผม
มิถุนายนนี้เองเร็วๆนี้แล้ว อยากไปดูมากๆเลยเพราะดูรถจากแค่ตรงนี้แล้วเห็น
<chuckles>
concept car ต่างๆ รถสปอร์ตต่างๆนะนอกจากนั้นยังมีสาวๆด้วยน่าดูฮะน่าดู <laughs> ผมว่ามันจะเก๋กว่าตรงที่มันมีรถแต่งให้ดูเยอะๆ
อืม <chuckles> ครับคล้ายๆมอเตอร์โชว์ไหมครับ อืมครับผม
ครับ
คำถามสุดท้ายครับมางานเปิดตัวนิตยสาร Best Car อย่างเงี้ยถ้าโดยส่วนตัวพี่บุรินทร์เองออกแบบรถ
ครับ
concept car เองได้อยากได้รถแบบไหนครับ
จริงๆ ผมก็อยากได้รถที่มันมี aerodynamic ที่ดีที่สุดฮะเพราะว่าจริงๆ แล้วปัจจุบันนี้นอกจากจะขับรถแล้วด้วยนะฮะ
อืม เออ
ผมขับจักรยานด้วยนะฮะ
<chuckles>
จักรยานผมก็แต่งให้มัน aerodynamic มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่ง
เออ
aero เยอะเรายิ่งขับได้เร็วขึ้นฮะ
อืมโอเคครับขอบคุณมากครับพี่บุรินทร์ครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ